เหรียญหล่อซุ้มกอพ่อท่านเส้งวัดแหลมทรายเหรียญเจ้าสัวแดนใต้เนื้อโลหะโสลดธาตุปี 2485 จัดสร้างโดยพ่อท่านเส้งหรือพระรัตนโมลีเป็นการสร้างพระครั้งที่สองของวัดแหลมทรายใช้ชนวนที่เหลือจากการสร้างพระปิดตารุ่นแรกคือพระปิดตาโสลดธาตุ ที่มาของชื่อโสลดธาตุมาจากท่านได้นำเนื้อหลักจากโลหะยอดพระเจดีย์โลหะยอดพระปรางโลหะยอดพระอุโบสถโลหะยอดพระวิหารโลหะยอดสถูปเป็นต้น รวมแล้วได้16ยอดมาเป็นส่วนผสมในการหล่อพระ ในการสร้างครั้งที่สอง 1. สร้างพระมหานิยมเนื้อผงซึ่งสร้างเป็นพิมพ์องค์ในรูป 2. สร้างด้วยเนื้อโลหะทองผสมถอดพิมพ์จากเหรียญหล่อเจ้าสัวน้อยของท่านเจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์มาลาตลิ่งชันกรุงเทพ สำหรับชื่อของพิมพ์พระในประวัติวัดเรียกพระซุ้มกอบางท่านเรียกพระซุ้มกอแหลมทรายบางคนเรียกเหรียญหล่อเจ้าสัววัดแหลมทรายหรือจะเรียกพระมหานิยมเนื้อโลหะก็ได้ พ่อท่านเส้งได้ปลุกเสกร่วมกับเกจิร่วมสมัยทั้งสายเขาอ้อและสายสงขลา อาทิอาจารย์เอียดวัดดอนศาลาอาจารย์ปานวัดเขาอ้ออาจารย์หมุนวัดเขาแดงตะวันออกอาจารย์นำสมัยยังเป็นฆราวาสเป็นต้นประวัติการสร้างชัดเจนประสบการณ์นั้นดีมากๆพระวัดแหลมทรายคนสงขลาเขาเชื่อและใช้กันทั้งเมือง พ่อท่านเส้งหรือพระรัตนโมลีผู้สร้างท่านก็ได้รับการขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งเขาตังกวน